ช่วงนี้พาไปชมค่ะ ในเรื่องของการทำไม้กวาดดอกหญ้าในพื้นที่ชายแดนใต้กันหน่อยต้องบอกว่าดอกไม้หญ้าไม้กวาดดอกไม้หญ้าใช่ไหมคะเขาเรียกว่าดอกไม้หญ้าซึ่งต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่หลายคนหลายๆครัวเรือนเนี่ยใช้ในการทำความสะอาดบ้านแล้วก็จะเห็นอยู่ทุกครัวเรือนเลย
ค่ะ
วันนี้จะพาไปชมค่ะในขั้นตอนของการทำดอกไม้ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่อาชีพค่ะกับไม้กวาดดอกหญ้ารายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรรับชมจากรายงานค่ะ
ค่ะ
ทุกเช้าคุณลุงเลื่อมสว่างรุ่งเรืองจะทำหน้าที่ออกหาดอกหญ้าที่ขึ้นตามป่าเขาในธรรมชาติบนควนแถวหมู่บ้านหรือขึ้นตามริมทางในพื้นที่บ้านควนเจดีอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าไปจนถึงเวลา 11 โมงโดยเลือกเก็บดอกหญ้าที่มีลักษณะสมบูรณ์อยู่ในช่วงดอกบานพอดีสีเขียวสวยเก็บมาใหม่สดบรรทุกใส่รถพ่วงข้างกลับบ้านโดยมีคุณป้าสุนีสว่างรุ่งเรืองในวัย 59 ปีที่รอวัตถุดิบดอกหญ้าเพื่อนำมาทำเป็นไม้กวาดที่สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวมากว่า 10 ปีแล้ว วิธีการเก็บไม้กวาดดอกหญ้าถือเป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำไม้กวาดดอกหญ้าโดยจะต้องเก็บดอกหญ้าในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนของทุกปีจากนั้นจะนำมาเก็บในอาคารทั้งสดๆจะไม่ตากแดดหรือตีเอาเกสรดอกออกเพื่อไว้ใช้ทำไม้กวาดดอกหญ้าได้ตลอดทั้งปีเวลาจะนำมาทำไม้กวาดถึงจะนำมาตากและตีเกสรออกเพราะหากตากแดดและตีเกสรไว้มากๆจะทำให้สีดอกหญ้าดูเก่าและเปราะหักง่ายไม่มีความคงทน คุณป้าสุนีสว่างรุ่งเรืองเล่าด้วยความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ได้นำดอกหญ้ามาต่อยอดทำไม้กวาดดอกหญ้าว่าขั้นตอนการทำไม้กวาดดอกหญ้าเมื่อได้ดอกหญ้ามาแล้วคุณป้าสุนีจะทำหน้าที่นำดอกหญ้ามาตากแดดประมาณ2แดดตากจนก้านแห้งสนิทเพราะถ้าก้านไม่แห้งสนิทจะทำให้ด้ามไม้กวาดผุเร็วเมื่อแห้งดีแล้วทำการตีเพื่อสลัดดอกหญ้าออกจากนั้นนำดอกหญ้ามาแบ่งออกเป็น1เชือกหรือที่คนทำไม้กวาดเรียกว่า1นิ้วโดยใน1เชือกหรือ1นิ้วจะใช้ดอกหญ้า 4-5 ก้านนำมามัดรวมกันทำเชือกให้ได้ประมาณ11เชือกต่อมาก็เอาก้านดอกหญ้าทั้ง11เชือกที่มัดไว้ก่อนแล้วมามัดรวมกันทำการมัดดึงให้ตึงด้วยเชือกว่าวให้แน่นอีกรอบหนึ่งตกแต่งให้สวยงามเป็นไม้กวาดที่มีดอกหญ้าเรียงกันเต็มสมบูรณ์เป็นอันเสร็จเรียบร้อยไม้กวาด1ด้ามใช้เวลาทำประมาณ15นาทีวันหนึ่งทำได้ประมาณ10กว่าด้าม ไม้กวาดดอกหญ้าของที่นี่มีจุดเด่นอยู่ที่ความคงทนซึ่งเทคนิคอยู่ที่การเลือกดอกหญ้าอายุพอดีไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไปรวมไปถึงการมัดขึ้นรูปไม้กวาดที่แน่นหนาและแข็งแรงหากเก็บหรือใช้งานดีๆระวังไม่ให้โดนน้ำไม้กวาดดอกหญ้าจะมีอายุการใช้งาน 3-4 ปีเลยทีเดียวซึ่งนับว่าคุ้มค่ามากและเป็นการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นรวมไปถึงสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวประมาณ 300-500 บาทต่อวันหรือประมาณ 9,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียว
เริ่มทำไม้กวาดตั้งแต่10ตอนนี้ก็10 กว่าปีแล้ว แล้วก็พี่สาวเป็นคนสอน และหลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆตอนทำนิ้วมันเนี่ยตรงปานี่ ออเดอร์มันจะเข้ามาจำพวกตามบ้านแล้วก็นอกๆมันมา เอาไปส่งบางคนก็เอามาเอาที่บ้านทำไม่ทัน <laughs> เขาก็บอกว่าดี ก็ได้เรื่อยๆตอนนี้ยางมันไม่ออกก็ต้องหางานเสริมใช่ไหมน่ะ ต้องหางานเสริมมาเรื่อยๆ <laughs> ก็ภูมิใจ
ในส่วนของลูกค้าหลักมักจะเป็นลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ลูกค้าต่างจังหวัด และลูกค้าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ที่ชื่นชอบการใช้ไม้กวาดที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติ ซึ่งการันตีถึงความคงทนคุ้มค่า ใช้งานได้นานหลายปี มีความสวยงามและราคาย่อมเยา หลายคนจึงเลือกซื้อไปเป็นของฝากปัจจุบันก็ได้กลุ่มลูกค้าที่ทราบจากออนไลน์ เช่น Facebook Line ติดต่อซื้อมา โดยราคาขายอยู่ที่ด้ามละ 80 บาทเท่านั้น โดยมีการจำหน่ายตลอดทั้งปี ไม้กวาดดอกหญ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำใช้ในครัวเรือนมาตั้งแต่อดีต โดยใช้ความรู้ดั้งเดิมในการทำ ใช้เวลาว่างมาพัฒนาอาชีพครัวเรือน เป็นวิถีคุณภาพชีวิตที่มีความสุข พร้อมหน้าพร้อมตาภายในครอบครัว สู่การถ่ายทอดภูมิปัญญาของชุมชน พร้อมเป็นการอนุรักษ์ และส่งเสริมผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานฝีมือของชุมชนอีกด้วย นี่คือประโยชน์จากภูมิปัญญาชาวบ้านที่ถ่ายทอดกันจากรุ่นสู่รุ่น และควรรักษาไว้ให้คงอยู่คู่ดินแดนแห่งนี้ตลอดไป ปรินทร์พรหมสุขถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าวภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา
ค่ะก็ถือว่าเป็นของฝากได้ด้วยนะคะ ซึ่งอย่าตกใจนะเขาบอกว่าทำไมซื้อไม้กวาดมาจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ยนอกจากจะคงทนแล้วนะคะ
อะฮะ
ก็เป็นการสนับสนุนชาวบ้านในพื้นที่ด้วยค่ะ
ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ซึ่งใครไปนาทวีก็อย่าลืมแวะไปหาซื้อดอกไม้ดอกหญ้าไม้กวาดดอกหญ้านั่นเองค่ะเป็นภูมิปัญญาของคนในพื้นที่ค่ะ
ค่ะ